ร้านนนช็อปโฉมใหม่เปิดให้บริการแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Beat Babe Soul Dragon Ball Legend มีให้ครบวงจรนะครับผมไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ คลิปนี้ผมวนกลับมาทำคิซารุอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยน op นะครับผมก็คือผมได้ทำการใช้ op ที่เราทำ quest มานะครับผมนั่นก็คือเรื่องของกองทัพเรือนะฮะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% นะครับผมโดยแบบไร้เงื่อนไขนะครับผมแต่ต้องเป็นกองทัพเรือนั่นเองนะก็คือชิรุผมเนี่ยก็จะ damage แรงพอๆกับพวกบูตันเลยนะครับผมถ้าเทียบแล้วนะฮะแล้วก็ใส่เป็นพวกโจมพลังโจมตีเพิ่มไปอีกนะครับผมนะก็น่าจะ 70% แล้วล่ะนะครับแต่ op ผมไม่พอนะครับเพราะผมก็อยากได้แบบตันไปเลยนะแต่ว่าทำไม่ได้จริงๆนะแต่บอกเลยว่าโอ้โห op นี้แรงจริงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะใครที่ยังไม่มีคิซารุเปิดนะครับผม 5,000 เพชรนะต้องบอกเลยว่าได้คิซารุแน่นอนนะครับผมไปใช้บริการกับซอมบี้รัดได้เลยนะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทแค่นั้นเองนะครับผมนะได้ถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียวไม่โกงไม่เกรียน 100% ไปใช้บริการกันเยอะกับซอมบี้รัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ sup 178 นะครับผมนะใส่โลกใหม่ไปด้วยนะครับคือโอ้โหแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้ว sup ตันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าที่ไปเล่นมานะคือแบบแม่ง one shot รัวรัวรัวแบบรัวมากอะครับผมคือบางทีไม่มี stack แม่งก็ one shot ได้นะโอ้มันรัวจริงๆนะเก็บแต่แป๊บเดียวแม่ง one shot one shot one shot คือโหดมากจริงนะครับผมนะลองไปใช้กันได้นะครับเดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับเซต 15% นะครับผม damage บอกเลยว่าแรงมากนะฮะปกติมันแรงอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหพี่มันก็แรงอยู่แล้วนี่โคตรแรงนะครับผมตีดอกละหมื่นเคยเห็นไหมตีทีเดียวหมื่นนึงอ่ะโอ้โห พวกสีที่เราชนะนะตีแรงจริงนะครับผมแรงมากนะครับยิ่งเก็บ stack มานะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมนะ แต่เราต้องเปลี่ยนสีไปชนะก่อนครับตอนนี้โอเคนะครับฝั่งเขาคิซารุเยอะมากนะครับผมไม่มีผลกับเกมเลยนะคิซารุเจอคิซารุสี่ที่แพ้ตลอดนะไอ้คิซารุสี่นะแพ้นะครับผมเพราะว่าเกมมันไม่สมดุลนั่นเองนะว้าไปก่อนเรื่องใหญ่แล้วน้องมาเลยเนี่ยทักทาย skill สวนไปอ่ะมันล้มนะครับผมมันตีรัวเกินรีรัวเกินเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งฮะ แตกก่อนนะครับผมเจอลุมสกรรม <laughs> เจอลุมสกรรมเพื่อนได้อยู่เกิดใหม่แป๊บนะคือเกมมันไวมากนะ mechanic แบบรัวมากนะครับผมนี้ต้องระวังนะอย่างที่บอกนะมันเป็นผลแสงนะโอเคเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผมมาแล้วรอบนี้ไม่ตายแล้วเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งฮะอยู่ในธงก็สวยนะครับผมวิ่งเร็วมาก <laughs> วิ่งเร็วมากเหมือนโปเลยวิ่งเร็วมากนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แรงนะ ความเร่งคือพลังความเร่งความแรงคือพลังมาแล้ว ตีธรรมดาแม่งเคลื่อนที่โคตรโกง นี่ตีไปนะระวังดอทมินนะผมต้องดอทคมๆนะ ไปไหนโรเจอร์ไปไหนนี่จะตีเลยนะครับผมหูดอกละหมื่นโอ้โหตีธรรมดาเกือบ20,000โรเจอร์ขี้แตกนะเรียบร้อยแล้วสร้อยลูกปัดทมินเรียบร้อยแตกนะผม แรงมากนะเมื่อกี้ตีโรเจอร์ดอกเกือบ20,000นะ <laughs> โรเจอร์บอกอะไรวะตีทีเด้งเลือดเลยนะ โอเคระวังนะ มีศัตรู โดนไปก่อนโอเคฆ่ามาแล้วบอส map มาแล้ว ดอททำไมในเรียบร้อยโอ้โห damage ซ้อนโคตรแรงเอาเก็บไป2นะ skill cooldown เลยเร็วมากนะครับผม skill แบบเร็วมากนะเพิ่งใช้เมื่อกี้ก็ใช้ได้อีกนะครับผมพอเรา kill ได้นะโอ้โหฝั่งเขาตายหมดนะ <laughs> เนี่ยมันแรงนะคือเล่นแล้วรู้สึกโอ้โหความรุนมันแรงกว่าเดิมนะคือแบบคุณลองไปใส่กันดูนะผมใส่เหรียญที่คุณชอบก็ได้นะใส่เหรียญ3ฟรีก็ได้นะครับผมหรือใส่เหรียญอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะ3ไคโดก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ในดอกคม โอเค skill มาตาหลบไปก่อนนะฮะ โอเคโอ้โหนัวนัวจังหวะนี้นัว อย่าให้ลุกนะอย่าให้ลุกนะเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมโรเจอร์มาว่ะ สร้อยลูกปัดทมินนี่ตีเลย หมู damage มองไม่ทันนะ <laughs> damage มองไม่ทันเลยตีเร็วมาก โอเคดอทมินหนึ่งทีนี่ไงโอ้โหเหยียบหน้าไปทีโคตรแรง แรงมากนะโอ้โรเจอร์นะผมเมื่อกี้ใครตายนะโรเจอร์ดำหรือเปล่านะแรงมากครับ โอเคท้ายเกมนะโอเคจบไปครับผม gameplay แรกไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ ยังอยู่ในด่านของ Water 7นะครับผมตอนนี้เจอดอนชิงเจียวด้วยนะมีคนบอกว่าตัวนี้สามารถรับมือได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันนะครับผมรับมือไม่ได้อยู่แล้ว damage พี่มันแรงมันแบบหมกเม็ด ไม่มีใครรู้นะหมกเม็ดมาเลยนะผมเฮ้ยมันแรงนะวะอะไรประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหตีโคตรตึง นี่เกือบตายนะ อ้าวแม่ง warp มานี่นะผมงานเร็วไปหน่อยงานเร็วไปหน่อย warp ผิด ต้องการดีๆนะเป็นวางน้ำแข็งไปแล้วโอเคดอทมินหนึ่งทีโอ้มันเล่นเป็นนะตัวนี้มันเล่นเป็น วางนอกธงนะมันเล่นเป็น แต่เรามันไม่รู้นะว่าเราหมกเม็ดไว้นะตอนนี้เราเก็บ stack มาเยอะนะครับผมโอเคสร้อยลูกปัดทีเดียว <laughs> หมกเม็ด หมกเม็ดเหรอกดหัวใจใช่ไหมเมื่อกี้ โดนจิงเจียวนะโดนเราเหมือนกันนะครับผมนี่ไงโอ้โหลูกเตะความเร็วแสงนะโดนแตกไปแล้วนี่เร็วเร็ว สร้อยลูกปัดอีกทีนึง ไม่โดนนะ cooldown เร็วมากนะครับผมต้องเล่นแบบจังหวะนะครับตัวนี้ warp หนี warp หนีไม่รอดอีก <laughs> ตกบันไดไม่พ้น ตายนะคือ one shot หมดนะตอนนี้ one shot แน่ๆนะครับผมนี่โดนไปก่อนโอ้โหตีธรรมดาโคตรแรงโคตรตึง ล้มอีกแล้วเนี่ยผมชอบว่าวนะ skill จังหวะมันล้มนะครับผมโอ้โหตีดอกละหมื่น <laughs> ตีดอกละหมื่น โคตรแรงมาแล้วจ้าวัยรุ่นโอเคนะครับโรเจอร์นะเมื่อกี้โรเจอร์แม่งถึกเลยธง โอเคขอไปเนี่ยว้าไปทักทายก่อนนะเขาไม่วาง ice wall นะเขาจะมากลางนะครับผมเรียบร้อยนะตายนะครับผมโอเคนะเป็น meta ที่แบบว่าอยู่ skill ไม่มี safe zone นะอยู่ในธงไม่ได้นะครับผมต้องรอตัวมาแก้แล้วนะครับผมอย่างนี้ warp กลับมาเรียบร้อยมองไม่เห็นได้ดิตีสวนไปนะโอ้โหดาบยาวมากดาบยาวมากใครเฟี้ยวกว่ากัน skill มาตาสวนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราแตกนะครับเรามีโอกาสแตกนะเพราะบางมากนะเลือดไม่มีเลย ไปไหนหนีขึ้นเรือไม่ให้ โอเคนะครับดอนจิงเจียวเดี๋ยวรอ skill นิดนึงนะผมว่า one shot แน่นอนนะครับเจอ <laughs> one shot แน่นอน อ้าวแม่งกระเด็นออกมาดอนไม่ติดนะ จะติด boost ด้วย <laughs> จะติด boost ด้วย เรียบร้อยหูเก็บไปนะครับผมนี่ก่อนติด boost นะ เห็นว่า damage มันแรงเกิน <laughs> ดึงเลยดึงเลยนะฮะโอ้โหเนี่ยมันเล่นเป็นนะเคาน์เตอร์ก่อนโอ้โห อยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัย แรงเกินนะครับคือมันแรงแบบมั่นใจอ่ะผมมั่นใจมากนะเรียบร้อยสร้อยลูกปัดนะครับผมแตกอีกนะเรียบร้อยครับไม่มีใครรอดนะจากคมดาบของข้าไปได้อาบุโรราคาโมนะครับผมนะชื่อ <laughs> โอ้โหตีดอกละหมื่นโรเจอร์ที่คิดหนักเลยนะเรียบร้อยแตกรัวๆแตกรัวๆเฮ้ย knockback ออกมาโอ้โหแต้มหมื่นเลยนะครับตอนนี้คือมันมากอ่ะคือผมเล่นแล้วผมมั่นใจอ่ะ damage มันแรงนะ เอาละครับมาเก็บเพจสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดคุณยังไม่กดนะครับผมมีคลิปดีๆให้ดูเกือบทุกวันเลยนะครับผมก็คลิปนี้ขออีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับคิสรุนะฮะก็ผมยัด op นะครับผมก็เลยลองมารีวิวกันนะครับว่ามันแรงจริงๆนะครับผม เปิดมาโอ้โหโหโหตายเลยครับผมโรเจอร์ โรเจอร์ดำนี่คือแบบไม้เก็บแตกเลยนะครับผมแต่ว่าตัวมันก็เล่นได้นะ นะครับเราไปเล่นมาก็เอาไว้ดึงธงได้นะครับผมคิดสรู้แม่งดึงธงไม่ค่อยได้ <laughs> เป็นหมัด เนี่ยถอยมาก่อนแต่ตัวผมจะบางมากนะครับถ้าเทียบกับคนใส่เลือดนะผมว่าผมบางมากนะครับผมแต่ผมก็ถามน้องๆแล้วนะว่าใส่เลือดเยอะๆมันถึกขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ถึกขึ้นนะครับผม one shot อยู่ดีนะยังไงก็แบบยากนะครับแต่อันนี้คือแบบโหแบบใส่ damage สุดไง นะครับผมเลเวล100นี่บอกเลยว่าโคตรตึงนะซับตันด้วยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมนะการดีๆเรียบร้อยโอ้โหเก็บไป2ฮะโคตรแรงนะผมกะจังหวะใช้ skill ดีๆนะ skill 1แบบโคตรโหด ถอยดิกาถอยดิกาเอ้ยนี่มันเอาเรา ต่อยลูกปัดยาซาคานี้ครับแตกหมดแล้ว โอ้โหบอส map บอส map เรียกหมกเม็ดหมกเม็ด นะ damage แรงจริงมาไม่ได้นะครับผมว้าไม่ถึง เรียบร้อย โอเคอ้าวไอ้ฝั่งเรามัน warp ไปนะจริงเราไม่ควรจะ warp มั่วนะครับผมเรียบร้อยเก็บระยะไกล <laughs> ไม่มี safe zone โอ้ยกดโกรธไปแล้วนะบอกอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันเอารุจิมาแก้ครับผมรุจิมาแก้โอเคโอ้โหคาคูนะครับทำไมเราดึงได้เฮ้ย โดนไปก่อนไม่โดนนะครับผมนะถอยมาก่อนถอยมาก่อน เอาเลือดออกมานะฮะเอาเลือดออกมาเลือดเด้งเยอะอยู่ damage เราแรงนะครับตอนนี้แค่ดาบเราก็แรงมากเก็บไปหมดเลย <laughs> โหดมากนะ เนี่ยหมกเม็ดหมกเม็ด damage แรงมากนะครับผมคือ one shot ตลอดแล้วอะตอนนี้แม่งนึกว่าเราใช้กาแล็กซี่นะฮะแบบกาแล็กซี่รัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโหมัน one shot รัวๆเลยอะมันแรงกว่ากาแล็กซี่แล้วนะยุคนี้นะครับผมมันไม่ต้องเก็บ power gauge อะ skill แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมาเรานึกภาพนะโอ้โหดาวคมเรียบร้อยตีดอกละหมื่น <laughs> ตีดอกละหมื่นเอ้ยไปตายนะอุ้ยโอ้โหเตะความเร็วแสงไปทีนึงอะไรโรเจอร์ แล้วก็สร้อยลูกปัดนะครับอ่ะโดนแล้วเนี่ยโดนนะมันไปไหนแล้วมันตายหรือไงโอเคครับผมเติมดึงธงนะไม่ใช่เติมยุคนี้สายโล่มีผลนะครับผม เล่นได้ผมว่าคูซันตัวเดียวตอนนี้ดอนไปทีนึงคมๆแล้วก็ลูกเตะความเร็วแสงนะครับผมไม่โดนนะไม่ตายนะครับผม โอเค โอ้โหท้ายเกมแล้วเกมมันไวมาก <laughs> ผมฆ่ารัวๆเลย โอเคอ่ะมาไปฝั่งไหนวะโอ้โหเอาเรื่องนะครับผมตายหรือเปล่าตายหรือเปล่านี่อย่าโดนไปก่อน อ้าวขอคิวได้ไหมขอคิวได้ไหม ทำมินไปทีเรียบร้อยครับผมซอยลูกปัดแตกหมดนะโอ้โหจบไปนะครับผมกลายเป็นบอสแมปไปแล้วนะครับผมนะก็ ชื่นชอบคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะช่วงนี้ผมเสียงอาจจะแหบนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับผมนะพบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ